สวัสดีจ้าสวัสดียามแลงนะจ๊ะ วันนี้พามาแอวทะเลระยองยามแลงนะจ๊ะ อันนี้น่าจะเป็นหาดแม่ลำพึง สดชื่นนะคะ พลาดไปนิดนะจ๊ะอันหยิบโทรศัพท์มาผิดอันนะจ๊ะ นะคะดูพระอาทิตย์ตกดินยามแลงนะคะ ทะเลมันบอกว่าไงสู้ๆ <laughs> อ่าในโซนระยองถ้าวันธรรมดานี้ก็นักท่องเที่ยวจะไม่ค่อยเยอะนะคะ นะคะ บรรยากาศน่าพักผ่อนนะพักผ่อนได้เต็มที่นะคะคนไม่แน่นเนาะ เดี๋ยวจะพาเดินลงชายหาดข้างล่างนะคะเพราะว่า ใส่รองเท้าผ้าใบด้วยดีคือไม่ตั้งใจ นะโล่งโจ้งสบาย มากๆ ข้างบนไม่มีคนและลมมันเย็นสบายนะคะ บรรยากาศทะเลนะยามแลงนะจ๊ะ สดชื่นขนาดนะจ๊ะลมกำลังเย็นสบายนะคะ นักท่องเที่ยวบ่ค่อยเยอะนะจ๊ะเพราะเป็นวันธรรมดาเนาะ ตรงนี้น่าจะเป็นหาดแม่ลำพึงหรือเปล่าหรือว่าแม่พิมพ์ <laughs> คนพื้นที่บอกทีนะจ๊ะบอกว่า อ่ะตรงนี้คือระยองนะจ๊ะอันนี้ไม่แน่ใจว่าหาดแม่ลำพึงหรือหาดแม่พิมพ์นะจ๊ะ อ่าที่มันมีขายอาหารทะเลเยอะๆนะจ๊ะ นะ พระอาทิตย์ตกดินยามแลงทะเลแล้วสดชื่นเนาะ ทะเลบอกว่าสู้ๆ <laughs> โอ้ยลมเย็นสบายสดชื่นขนาดเลยเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปพอมุมปูนเด้อ นี่มันมีความน่าฮักนะตะมุตะมินางพันธุรัตน์หรือว่า นี่องค์หนึ่งนะคะ สัญลักษณ์ของระยองนะคะ อ๋อถึงบางอ้อแล้วค่ะตรงนี้คือแหลมแม่พิมพ์นะคะ อันก็มัวนะไม่ใช่คนพื้นที่นะคะ เมื่อกี้อันบอกว่าอะไรหาดแม่ลำพึงและหาดแม่พิมพ์ใช่ไหมอันนี้คือแหลมแม่พิมพ์นะคะ ชื่อเนาะ โอ้ยไม่อยากกลับบ้านเลยไม่อยากกลับดอยเลยนะคะ ลมเย็นสบายมากๆเลยค่ะ ชื่นมาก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  แต่กลางวันไม่ไหวนะคะร้อนตับแตก แต่ตอนเย็นเนี่ยสบายลมเย็นสบายมากๆนักท่องเที่ยวไม่แน่นหนาด้วยนะคะ อาหารทะเลสดๆเลยตรงนี้มันจะมีร้านอาหารเต็มเลย เดี๋ยวพาลงไปหน้าหาดนะ สดชื่นขนาดเลยทะเลยามแลง <laughs> หน้าดำปีเลยนะแล้วมันลงมาจากดอยเนาะ อ่าพาไปตากแดดสองวันนะเจ้าหน้ายังบ่ฟื้นดีเตื้อนะเจ้าถ้าจะให้หน้าขาวๆนี่ก็ต้องรอประมาณสัก สองสามอาทิตย์นะเจ้า <laughs> แต่แต่หน้าฟื้นไวนะเจ้านี่ตากแดดคุดแมงมันอยู่สองวันนะเจ้าอ่าหมวกก็ใส่พ่องมาใส่ลายแล้วไปเลยดำประมาณนี้ <laughs> เก็บบรรยากาศมาฝากพี่ๆเพื่อนๆนะเจ้า สดชื่นขนาดเลย <laughs> ก็ถึงว่าเนาะแอวทะเลแล้วแอวยำแรงกับยำเจ้านะเจ้า ลมมันเย็นนะเจ้าแต่กลางวันเนี่ยฮ้อนขนาดไม่ใช่ฮ้อนธรรมดาฮ้อนขนาดเลยอะ แล้วก็ลมทะเลมันจะเหนียวเนาะในช่วงกลางวันนะคะ แต่ตอนเย็นเนี่ยมันสดชื่นสดชื่น หายใจโล่งปอดขนาดเลยอะ ไม่ได้เมื่อเมินเลยนะทะเล ประมาณกี่เดือนเนาะ อันไม่ได้มาหลายปีแต่ในรอบในรอบหลายปีอันมาเมื่อสามเดือนก่อนเนาะหรือว่าสองเดือนก่อนมารอบหนึ่งนะจ๊ะ แต่ยังไม่ได้ไอมีโอกาสพาครอบครัวมาเลยเนาะ แต่ทีนี้เขาวิ่งไปอยู่บนดอยแล้วมันก็ไกลอะนะแล้วแม่ก็เดินทางลำบากนะแต่ก่อนอยู่กรุงเทพมันก็พามาแอวทะเลแต่ชลบุรีพัทยาเนี่ย ใกล้ๆนะคะแต่ระยองนั้นมันจะไกลไปน้อยนึงนะจ๊ะ สดชื่นนะคะ สดชื่นมากๆนะคะเก็บบรรยากาศทะเลยามแลงมาฝากเจ้า วิวพระอาทิตย์ตกดินเนาะงามนะ มันเมื่อได้เห็นพระอาทิตย์ตกดินที่ท้องทะเลนะจ๊ะ ส่วนใหญ่จะเจอไอ้พระอาทิตย์ตกดินที่ภูเขา สีแดงสวยนะ ภาพจริงกับในโทรศัพท์ไม่ต่างกันเลยนะจ๊ะ อันนี้ก็น่าจะประมาณหกโมงแลงนะจ๊ะ อ่าหายไปครึ่งดวงแล้วนะคะ สดชื่นมาก ท่านไม่ได้ลงไปในชายหาดหรอกค่ะเพราะว่าไม่ได้ใส่รองเท้าแตะมานะ สดชื่นนะ อันนี้ไม่ได้สดชื่นอยู่บนภูเขาเลย สดชื่นอยู่ตรงท้องทะเล อ่าหายไปแล้วหายไปแล้วหายไปแล้วนะ อ่า อันนี้ตกดินนะจ๊ะ พระอาทิตย์รับขอบฟ้าไปแล้วนะคะ อันนี้พามาดูพระอาทิตย์ตกดินของแท้เลยค่ะนี่